สวัสดีค่ะทุกคน อากาศไม่ดีเลย มันก็จะมืดๆหน่อยนะ ตอนนี้ 9 โมง ข้างนอกยังมืดตื้อๆอยู่เลย มันก็จะมืด แต่ในกล้องเห็นว่ามันเหมือนสว่าง เมนูสรรหากินของเราวันนี้ จะพามาทำต้มข้าวเปียกเส้น หรือก๋วยจั๊บญวนนะทุกคน อันนี้คือเส้นสดเราทำเอง จะบอกว่าทำครั้งแรก เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่าได้ผล เดี๋ยวจะเอาลงวิธีการทำให้ นี่ก็คือหมู เราจะทำหมูสับ ข้าวเปียกเส้นหมูสับ กินคนเดียวทำนิดเดียวนะคะ จะมืดไหมอ่ะ อุ้ย มืดมืด มืดไหมอ่ะ หามุมกล้องนิดนึง โอเค น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะเอาเส้นลงไป ว้าว ก็จะเอาเส้นลงไปลวก คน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  คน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  เย้เย้เย้ เส้นติดกันไหมเนาะ แม่คนช้า เส้นติดกัน โอ้ย ก็ได้อยู่ จะออกจะเละนิดนึง คนช้า โอ้ย เส้นหักเด้น ข้าวเปียกเส้นโฮมเมด มันก็จะไม่เป็นเส้นเท่าไหร่ เป็นเส้นให้นอนเนาะ เด้อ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  โอ้ ลดไฟแล้วนะ ทำไมเธอถึงปรุง ฉันเบาไฟแล้วนะ โอ้ ได้อยู่เด้ล่ะ เราจะต้มเส้นไม่สุกมากนะ เพราะว่าเราจะไปต้มอีกทีนึง ลวกเฉยๆ โอเค โอเค อันนี้ โอ้ย ทุกคนดู เส้นเละไหม เอามันที่เป็นเส้นมันก็มีอยู่ แสดงว่าตอนคนแน่เลยเนี่ย เส้นเละ เอาใหม่ เอาใหม่ มันก็ได้อยู่เด้ล่ะ แก้มือใหม่ เอาไว้แก้มือใหม่ อันนี้คือตัดเส้นสั้นนะคะ ตัดเส้นสั้นด้วย มันก็ได้อยู่ มีเส้นๆ อยู่ ได้อยู่เด้ล่ะ อันยาวก็ยาว อันสั้นก็สั้น โอเค มาปรุงน้ำซุปกันเลย เนื่องจากทำถ้วยเดียว คุณลูกชายไม่กินด้วย ก็จะเป็นรสดีไปประมาณนี้ ตามด้วยเกลือนิดหน่อย ตามด้วยพริกไทยดำนิดหน่อย หรือใครจะใส่ ใส่ตอนเสร็จแล้วก็ได้ แต่ไม่มีแล้วผักชี เราไม่มีแล้วผักชี ไอ้ที่ปลูกไว้น่ะมีอยู่ แต่ว่าตู้เย็นพังนะคะ เอามาสับหมู ขออนุญาตสับหมู หมูสับเราได้แล้วนะคะ เอาแค่นี้พอ อันนี้ก็เยอะอยู่นะ มาปรุงหมูสับกันเลย เว้ย ใส่พริกไทยไปนิดนึง รสดีน้อยหนึ่ง ใส่ซีอิ๊วขาวอันนี้ด้วย ตุ๊ดๆ ซีอิ๊วขาวนิดนึง น้ำมันหอย น้ำมันหอย ล้างมือแล้วนะคะทุกคน ขออนุญาต ไม่ได้ใส่ถุงมือ ถุงมือหมด กินคนเดียวดอก น้ำกำลังเดือด แล้วน้ำใส่ลงไป โอเค ร้อน ร้อน น้ำเดือดปุกๆ ได้ที่แล้ว แล้วก็ใส่เส้นลงไป โอ้ย เส้นเละ น้อง ปล่อยให้มันเดือดก่อนนะทุกคน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ๋อ แต่แซ่บอยู่เด้อล่ะ ข้าวเปียก เมนูนี้ Albert ไม่กิน พ่อไม่กิน อีแม่กินคนเดียว ไม่มีกระเทียมเจียว ไม่มีหอมเจียว ไม่มีใดๆ กินจั่งซี้ล่ะ Albert ดื่มหรือยังโอวัลตินน่ะ
โอตินเหรอ
อันนี้คือแป้งที่เหลือ
อันนี้คือโอตินเหรอ
ใช่ Albert จะเอาอันนี้แก้วนี้หรือแก้วนี้
แค่นี้
เอาแก้วนี้ เอาไปดื่มฝั่งโน้น โอ้ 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 แม่ยังไม่ได้เก็บของไป ต้นอะโวคาโดค่อย อันนี้ต้นมะขาม ว่าจะทำไอ้เนี่ยกันเนาะ บอนชอน บอนชอนต้นมะขาม จักสิเป็นให้บ่บุ แล้วก็อันนี้ต้นมะนาว แล้วก็ว่ามะนาว มะนาวเลมอนนะแม่ สีเหลือง ข้างนอกยังไม่สว่างเลย พระอาทิตย์กำลังขึ้น พระอาทิตย์ขึ้นตอน 9 โมง 10 นาที พระอาทิตย์กำลังขึ้นมานิดนึง นิดนึง ข้างหลัง ตึ๊ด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  นี่พระอาทิตย์ขึ้นมานิดนึง แม่ก็จะโทรมๆ หน่อย เหม็นเครื่องสำอาง โอ้ย Albert เสียงดังครับผม
Albert แค่เล่นเกมเอง
เหรอ โอ้ย สรุป
จรวด จรวด แม่เหมือนเล่นเกมกับเครื่องบินรบอะ ทหารอะ
กินโอวัลติน
ที่ทหารอะไรอะ
ตอนเช้า กับต้มข้าวเปียก Albert กินข้าวกับอะไรวันเนี้ย อาหารเช้า Albert กินอะไร โคโล
อยากกินไข่ดาว
ไข่ดาวเหรอ
ใช่ กับข้าวสวย
โอเค เดี๋ยวแม่ทำให้ เสร็จแล้ว หน้าตาเมนูข้าวเปียกของเรา ข้าวเปียกเส้น ให้มากินกับแม่ไหม
หนูเคยกินไหม
นี่ แล้วก็
แม่หนูเคยกินข้าวเปียกเส้นตอนเท่าไหร่ขวบ
ตอนเด็กๆ 2 ขวบ 3 ขวบ
4 5 6 7 เหรอ
เบิร์ดเพิ่ง 5 ขวบจะไป 4 5 6 7 ได้ยังไง เบิร์ดเคยกินตอนอยู่เมืองไทย อ่ะ ชิมมาก่อนไหม อันนี้แม่ยังไม่ได้คน นี่ อ่ะ
บ่ บ่อยากเอา
โอ้ย
หนูแค่อยากเล่นรถ แค่อยากเล่น
คน
รถ รถ
ดู เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ข้าวเปียกเส้น หรือก๋วยจั๊บอุบล เส้นสด ตัดเอง ตอนนั้นน้ำเดือดๆ หั่นน่ะ แทนที่สิใส่ มันต้องทยอยใส่ทีละหน่อย บัดนี้ อีแม่ฟ้าว อีแม่รีบ
อีแม่ เราพูดว่าอีแม่
ทำไมอ่ะ
พูดว่าแม่
อ๋อ โอเค แม่รีบไปหน่อย แม่ก็เลยใส่ทีเดียว หยุมใส่เลย หยุมในที่หมายถึงว่า เทใส่ โอ้ย คือหน้ามืดแท้ เทใส่ทีเดียวมันก็เลยเป็นเส้นขาดๆ
แม่รีบไปไหนอ่ะ
ได้อยู่แล้ว
แม่รีบไปไหนอ่ะ รู้จักไหมแม่พูดว่าอะไร แม่รีบไปไหน
เอา แม่หิว แม่ก็เลยรีบ อันนี้มีสาลี่ เขาเรียกว่าลูกแพร ลูกแพร
<coughs> ลูกแพร
กล่อง ป๊าป๊าซื้อให้กล่องละเท่าไหร่ 20 มั้ง
20
20 โครนมั้ง สองกล่อง ซื้อมาสองกล่อง มันลูกเล็กเขา กิโลละ 20 บาท กล่องละกิโล ซื้อมาสองกล่อง กิโลละ 20 โครน โอ้ย แม่หามุมใหม่ก่อน แสงไม่มี แสงไม่มี แสงอีแม่หมด แป๊บนึง ทุกคน ดูวิวข้างนอกแล้วกันนะ เพราะว่าหน้ามืด <laughs> ไม่ใช่ แสงมันย้อนแสงบอก อย่าเบิ่งเถอะ หน้าอ้วนๆ นะ หน้าแม่ลูกอ่อนไม่ต้องดูหรอก ดูนู่น วิวข้างนอก ลูกแพร
Zombies, you cannot come with me. 'Cause
เมื่อกี้เติมมะนาวไปเยอะ เปรี้ยว
ใช่ มันก็กินไม่ได้
เติมน้ำปลานิดนึง
แม่ มันก็เปรี้ยว มันก็กินไม่ได้
หนูน่ะไม่กินอยู่แล้วล่ะ มีแต่แม่นี่แหละกินคนเดียวน่ะ
เด็กก็รู้ว่าแม่ใส่มะนาว มันเละเกินไป มันก็เลยไม่อยากเอากิน มันก็เลยไม่อยากกิน เปรี้ยวค่ะ หนูสมองดี ข้าวมดแดง
ร้อน เส้นโอเค เหนียวนุ่มอยู่ แต่ต้องปรับปรุง เพราะทำให้เส้นขาด เพราะลงตอนแรกมันจับตัวเป็นก้อน แล้วพอเอาทัพพีไปขยี้ขยี้ มันก็เลยขาด เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ วันนี้วันปีใหม่นี่นา Happy New Year Albert. Happy New Year
มันเท่าไหร่
2025.
วันใหม่เหรอ เอ๊ะ ไปวันใหม่นี่หว่า
Tjugohundra 25.
มา tjugotusen.
Hej.
Inga hundra.
โอ้ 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 sorry. Tjugotusen. Hej, nej, tjugohundra.
Tusen.
เอา tjugotusen. <laughs> ลูกสอนแม่แล้วเด้อบัด อัลเบิร์ต 5 ขวบ ยังไม่ได้เรียนหนังสือหรอก แต่ว่าอัลเบิร์ตเข้าห้องอิหยังวะ Dagis ปอเด็กเล็กบ้านเฮาหั้นแหม อนุบาล อัลเบิร์ตอยู่อนุบาล
ตุลา อนุบาลตุลา
เหรอ
ใช่ ยิงเป้าหมาย ยิงไปที่เป้าหมาย
สวัสดีปีใหม่ทุกคน ปีใหม่นี้ ขอให้ทุกคนสุขสมหวังทุกประการ มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา
บัวกี
ร่ำร่ำรวยรวย เงินทองไหลมาเทมากันทุกคนนะครับ โอเค คลิปนี้ก็แค่นี้แหละ 17-18 นาทีแล้ว โอเค บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Happy New Year 2025 นะทุกคน บ๊ายบายครับ